TikTok กระแสสร้าง เพื่อจะทำการรัฐประหาร ทหารหิวกระหายที่จะมาปกครองประเทศอีกรอบ อันนี้ก็เป็นเรื่องวงเวียนการเมืองไทย ที่เราไม่ยอมรับกัน จอมพลป.พิบูลสงครามสั่งฆ่าฮะยีสุหลง ผู้ที่พี่น้องไทยมุสลิมใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้เคารพนับถือ ก็เอาไปถ่วงน้ำโบกปูนที่ก่อหนูก่อแมว ต่อมาจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แพ้เขมรเรื่องเขาพระวิเฮียหรือเขาพระวิหาร ก็สร้างเรื่องทำสงครามกับมาเลเซีย 6-7 วันนะ ประชาชนล้มตายบ้านเมืองพินาศล่มจม ผู้คนก็ลืมไปเลยว่าเราแพ้เขมร <laughs> วันนี้มาอีกแล้วสะดอกก๊อกทม ตาเหมือนทม เป็นแผนการค้าวุธสงครามนะครับท่านที่เคารพโดยการบงการของมหาอำนาจ ผู้คนที่ปัญญาอ่อนก็จะตามเรื่องราวแล้วพูดเรื่องรักชาติเรื่องดินแดน เราจะเสียก่อกูดเราจะเสีย สะดอกก๊อกทมตาเหมือนทม ว่ามันบอกว่าเนี่ยเราจะเสียพระปรางสามยอดลพบุรี จักรวรรดินิยมสยามนี่ก็ไปเอาของเขามานะเราต้องยอมรับความจริงเสียก่อน เดิมเนี่ยไทยกัวหรือสยามอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ นักประวัติศาสตร์ก็เถียงกันไม่จบอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเป็นใครเนี่ย แต่ว่าผมเกิดในราชอาณาจักรธรรมราชานะเมืองตามพรลึง เป็นลูกศิษย์พระอิศวรศรีว่าเนี่ย ที่เขาบูชาลึงอ่ะลึงก็แปลว่าอวัยวะสืบพันธุ์เพศชาย ผู้หญิงก็เรียกโยนีธรณะบ้านผมเมืองนครศรีธรรมราชปัจจุบันเนี่ยเดิมเขาเรียกเมืองตามพรลึงแล้วก็ต่อมาก็เป็นสิริธรรมนคร เขานับถือพระอิศวรศรีว่าเนี่ย เพราะว่าอวัยวะสืบพันธุ์เป็นเรื่องที่เป็นพระคุณอย่างสูงของสัตว์โลกที่ชื่อว่ามนุษย์ <laughs> ถ้าไม่มีลึงเสือกินตายหมดแล้วอ่ะ เห็นไหมครับท่านที่เรามาพูดความจริงพวกนี้เราก็ไม่ยอมรับกันนะมันรับกันไม่ได้เพราะไอ้พวกแอคหลุมขี้พระบิดาเนี่ยมันถูกจ้างมาจากขบวนการไอโอ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่9 ปีมีอำนาจมาตรา 44 สร้างขึ้นมาเองแล้วทำไมไม่ปราบแขกก่อการร้ายให้หมดอ่ะ ไหนแล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ BRN หัวหน้าใหญ่ก็จับมา โบกปูนถ่วงน้ำแบบจอมพลป.พิบูลสงครามสิมันไม่แน่จริงนี่หว่า 3 ปอ <laughs> เลยมาแพ้3 นิ้ว ทุบทนเห็นไหมเนี่ยผมพูดความจริงนะรายการเราเนี่ย แล้วทีนี้หลายท่านบอกโอ้อย่าไปพูดเลยเป็นอันตรายต่อตัวเองก็กูอยากตายอยู่แล้วที่อายุ72แล้วก็จะเข้าโลงอยู่แล้วจะไปกลัวอะไรฮะ นักรบในอดีตเนี่ยตั้งแต่ตวนกัวบุญกาเดเนี่ยเขาก็ยอมตายสมัยรัชกาลที่5แล้วได้ผลไหมมันไม่ได้ผลหรอกมันก็มีการฆ่ากันนะ ที่ใดมีการกดขี่ที่นั่นก็มีการต่อสู้ ทหารมาอยู่ประชาชนทนไม่ไหวมันก็ฆ่ากันนะตั้งแต่เหตุการณ์14 ตุลาเหตุการณ์พฤษภา 35แล้วก็มาฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ เหตุการณ์ 2500